สวัสดีครับทุกคนผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะครับวันนี้ขออนุญาตฝากถึงนักกีต้าร์มือใหม่ที่เป็นผู้สูงวัยทุกท่านนะครับด้วยความเคารพนะครับ ทุกคนครับการที่เราอายุมากแล้วเนี่ยแล้วเรามาฝึกเล่นกีต้าร์นะฮะต่อให้เราเคยฝึกเคยเล่นมาก่อนแต่ห่างห่างการเล่นกีต้าร์ไปนานแล้วมาเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันจะไปได้ช้ากว่าน้องๆหนูๆวัยรุ่นวัยเรียนเขานะครับตรงนี้เราต้องเข้าใจและยอมรับ แต่ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาจะมาให้กำลังใจนะครับไม่ได้มาซ้ำเติมไม่ได้บอกให้หยุดเล่นนะฮะหนึ่งเรามาทำความเข้าใจ ว่าควรจะฝึกแบบไหนควรจะมีวิธีการคิดยังไง สองก็คือมาให้กำลังใจนั่นเองนะครับ <coughs> สำหรับกิจกรรมทุกสิ่งอย่างไม่ใช่เฉพาะการเล่นกีตาร์หรอกฮะการขี่จักรยานปั่นจักรยานเนี่ย ถ้าคนหนึ่งที่หัดปั่นจักรยานตั้งแต่แปดขวบเก้าขวบสิบขวบนะครับอีกคนหนึ่งมาหัดปั่นตอนอายุสี่สิบ ห้าสิบเนี่ยทุกคนคิดว่าใครมันจะเป็นเร็วกว่าใครมันมีโอกาสที่จะพัฒนาก็แน่นอนเราต้อง เทใจไปที่น้องๆหนูๆแต่ สิ่งที่จะทำให้สูงผู้สูงวัยทั้งหลายเนี่ยเล่นกีตาร์ฝึกกีตาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับหนึ่งก็คือจะต้องให้ระยะเวลาในการฝึกกับตัวเองเนี่ยนานๆนะครับนานแค่ไหนนะฮะ เอาง่ายๆว่าถ้าวัยรุ่นเนี่ย เขาฝึกใช้เวลาเท่าไหร่เราจะต้องคูณสองคูณสามเข้าไป อันนี้ไม่ใช่แค่ว่าเป็นระยะเวลานะฮะ ความพยายามด้วยอ่าสมมติว่ามีวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับกว่าจะเล่นเพลงเพลงหนึ่งได้เนี่ยสมมติว่าเป็นเพลง อะไรก็ได้ที่อยู่ในคอร์ด G เงี้ย E minor เงี้ย ถ้าเขาใช้เวลาหนึ่งเดือนนะครับในการกว่าจะฝึกหัดได้แสดงว่าผู้สูงวัยอย่างเราเนี่ยจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยประมาณสองถึงสามเดือนก็คือคูณสองคูณสามเข้าไปอ่านะครับถึงจะทำได้เช่นเขา หรือถ้าเกิดว่า วัยรุ่นทั้งหลายเนี่ยเขาฝึกเขาใช้ความพยายามระดับนี้ ระดับไหนล่ะอย่างเช่นเขาอาจจะฝึก วันหนึ่ง ครึ่งชั่วโมงวันหนึ่งหนึ่งชั่วโมงเต็มอ่านะครับ ดังนั้นผู้สูงวัยเช่นพวกเราก็จะต้องคูณสองเข้าไปคูณสามเข้าไปเขาฝึกวันละชั่วโมงเราอาจจะต้องมีชั่วโมงบินถึงวันละสามชั่วโมงเลยจะทำทุกสิ่งอย่างนี้จะต้องคูณสองคูณสามเข้าไป อ่าในตรงนี้นะครับแล้วทีนี้ รูปแบบวิธีการฝึกมันจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน นะฮะ คือ <coughs> วัยรุ่นเนี่ยแน่นอนนะครับเขาอาจจะประมาณว่าเฮ้ยเพลงนี้กำลังดังว่ะอยากจะเล่นเพลงตลาดเพลงของวงอะไรผมก็ไม่ทราบแล้วนะวงไหนก็ได้ที่เป็นวงวัยรุ่นอยู่ทุกวันเนี้ย ก็ไปขนขวายไปเล่นไปอะไรมาจุดประสงค์เขาอาจจะอยากโชว์เพื่อนอ่านะครับว่าเล่นเพลงใหม่ๆล่าสุดได้ จุดประสงค์เขาอาจจะอยากโชว์สาวเออเขาอาจจะเล็งสาวจีบสาวตรงนั้น แค่สองอย่างเนี่ยเอามาคิดเนี่ย วัยผู้สูงวัยอย่างพวกเราก็ไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ คงไม่มีผู้สูงวัยท่านไหนที่แบบอยากจะไปโชว์สาวหรอกมั้งใช่ไหมฮะขอขออภัยนะ ใช่ฮะแสดงว่าเป้าหมายเนี่ยมันก็จะแตกต่างจากวัยรุ่นแล้วอ่านะครับเราไม่ได้ไปแข่งขันตรงนั้น ดังนั้นเมื่อไม่แข่งขันเนี่ยเป้าหมายแล้วก็จะแคบลง พอมันแคบลงปุ๊บเราก็โฟกัสไปที่แค่ เพลงเพลงเดียวหรือไม่จำเป็นต้องเป็นเพลงที่มันหลากหลายอ่านะครับ เอาแค่เพลงเดียวพอ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเพลงเก่าๆสมัยก่อนเนี่ยทุกวันนี้ หาคอร์ดหาอะไรได้ง่ายมากในอินเทอร์เน็ตนะฮะทุกคนสามารถที่จะ search ที่จะ แบบว่าได้เลยนะครับจะเป็น สามสิบ ปี สี่สิบ ปีย้อนหลังเนี่ยมีหมด Google มีหมดครับ เผลอๆอาจจะมีวิธีการเล่นด้วยนะฮะหรืออย่างในช่อง YouTube ของผมเนี่ยบางทีผมก็ลงการเล่นเพลงเก่าๆบางทีไปลองค้นๆดูเผื่อจะเจอนะฮะ ดังนั้นตั้งเป้าหมายให้มันชัดเจนและอย่าคิดว่าตัวเองเป็นวัยรุ่นนะครับ คือวัยรุ่นนะอาจจะมีเป้าหมายที่มันกว้างกว่าไงแต่พวกเราเนี่ยมันไม่ได้เล่นเพื่อการแข่งขันนะฮะมันเล่นเพื่อ เรียกว่าผ่อนคลาย เล่นเพื่อบันเทิงเริงใจแบบส่วนตัวนะครับไม่ได้ไปแข่งไม่ได้ไปโชว์สเต็ปให้ใครดูนั่นนะฮะตรงนั้นก็คือเป็นเป็นเป้าหมายนะครับแล้วทีนี้เมื่อได้เป้าหมายที่ชัดเจนแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่จะต้องเป็นไปก็คือ ทุกคนก็จะใช้พื้นฐานเดียวกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยเก่านี่ก็คือทุกคนจะต้องมีความชื่นชอบในการร้องเพลงนะ ซึ่งตรงนี้ผู้สูงวัยมักจะเสียเปรียบ อ่านะครับมักจะเสียเปรียบวัยรุ่นตรงที่ว่าวัยรุ่นเขาสามารถที่จะเอากีตาร์ไปนั่งดีดนั่งเล่นนั่งร้องตรงไหนก็ได้มันอยู่ในวัยสนุกสนานเฮฮาใช่ไหมมันไม่ได้ ดูแล้วมันไม่ได้ฝืนน่ะ แต่ คุณน้าคุณลุงทั้งหลายเนี่ยบางทีอยู่ๆจะนึกจะหยิบกีตาร์ออกไป ริมคลองตามสวนตามอะไรแล้วก็เล่นไปเนี่ยโอเคถ้าคนที่เล่นเก่งแล้วเนี่ยโอเคแต่ทำได้ฮะแต่อยู่ในชั่วโมงของการเป็นมือใหม่กำลังฝึกเนี่ย ไปแล้วปุ๊บเฮ้ย เอ๊ะลุงคนนั้นแก อะไรนี่เล่นอะไรของแกเนี่ยให้แกร้องอะไรของแกเนี่ยมันจะมีแบบนี้มาปุ๊บเนี่ยก็มันก็ยิ่งจะเพิ่มความอับอายเพิ่มความไม่กล้า โอกาสมันก็เลยจะน้อยลงนะฮะดังนั้นผู้สูงวัยก็จะมีช่องทางการฝึกเนี่ยแค่อยู่บ้านหรือว่าอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวอ่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่มีอะไรจำกัดเนี่ยแน่นอนนะครับการเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนบางที มันก็ อาจจะแบบว่าไปหาที่ฝึกก็ยากพออยู่แล้วอ่านะครับครั้นจะไปถามคนนั้นคนนี้ให้สอนหน่อยให้อะไรหน่อยเนี่ย ถ้าเกิดว่าไปโพสต์ถามในเอ่อเขาเรียกว่าในช่อง YouTube บ้างหรือว่าใน Facebook บ้างเนี่ยบางคนใช้ Facebook ส่วนตัวจริงๆเล่นเนี่ยบางทีก็อายที่จะไปถามไงใช่ไหมฮะ เราอาจจะแบบเห็นเขาอยู่ในอาจจะอยู่ในกลุ่มแต่เราก็ไม่กล้าถามก็ได้แต่รอนะครับว่าจะมีใครถามแทนเราไหมถ้าโชคดีพอก็เจอคำถามที่เราอยากรู้พอดีนะครับอาจจะมีคนนั้นถามมาแต่ถ้ามันอยู่ใน หาแล้วมันไม่มีนะครับมันไม่มีใครที่แบบว่าบางทีอยากจะรู้ว่า คอร์ด G เนี่ยถ้าจับ E minor เนี่ยมันมีวิธีเลื่อนยังไงให้มันเร็วที่สุดเนี่ย จาก E minor เลื่อนไป A minor มันมีวิธียังไงให้เร็วเนี่ยบางทีมันติดอยู่เป็นเดือนสองเดือนนะครับก็ไม่มีใครถามสักทีเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นความยากของผู้สูงวัยอยู่อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่บางท่านก็โอเคละอาจจะใช้ Facebook ที่ไม่ได้เผยตัวตนนะครับอาจจะกล้าถามอ่านะครับกล้าถามน้องๆหนูๆไปว่าเราก็ใช้แทนตัวเป็นวัยรุ่นเลยเฮ้ยพอดีเราเพิ่งหัดกีตาร์นะเว้ยเนี่ยเรา <laughs> อยากจับคอร์ด G ให้มันเร็วจับคอร์ด C ยังไงถึงไม่บอดเนี่ยอันนี้ก็ทำได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปสมัครเฟซอวตารแบบนั้นเนี่ยใช้เฟซแบบนี้ ก็ต้องหาวิธีการแก้ไขนะครับอาจจะแบบว่าอืมจะต้อง ไปศึกษาร่ำเรียนจากอาจารย์ท่านไหนหรือเปล่าบ้านแถวๆนั้นมีใครรับสอนรับอะไรไหมก็ว่ากันไปนะครับถือกีตาร์ไปหาเขาหรือจะจ้างเขามาสอนที่บ้านกันนั้นก็แล้วแต่ความสะดวกหรือ ทุกวันนี้ก็อาจจะมีรูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์เข้ามานะครับนั่นก็อย่างผมเองนี่ก็ขายคอร์สเรียนออนไลน์อยู่เหมือนกันนะฮะก็จะเจอปัญหานี้ดีนะฮะเจอผมถึงทำสามารถที่จะพูดได้ครับว่าผู้สูงวัยเจอปัญหาอะไรเพราะว่าคนที่ซื้อคอร์สเรียนของผมไปเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือผู้สูงวัยนะครับก็คือคนที่เจอปัญหาเจอความไม่กล้าไม่มีความสะดวกนะครับไม่คล่องตัวเท่าไหร่ในการฝึกฝนด้วยตนเองเนี่ยดังนั้นก็ช่องทางนี้ก็อาจจะช่วยได้นะครับดังนั้นก็ขอให้กำลังใจนะครับคลิปนี้ผมไม่ได้มาสอนมาจับคอร์ดมาเล่นอะไรให้ดูนะครับแต่เป็นบทเรียนจิตวิทยานะครับซึ่งผมจะทำบทเรียนแนวนี้บ่อยก็คือเป็นการแนะแนวเป็นการ พูดให้เห็นภาพนะครับว่าเราควรจะมีการวางแผนการฝึกอย่างไรปฏิบัติตัวอย่างไงนะครับใครที่ประสบปัญหานะครับดูคลิปที่ผมทำพูดให้ดูอธิบายให้ดูแล้วเอ๊ะมันใช่ตัวเราจริงๆเนี่ยก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าแก้ไขในวิธีที่ผมแนะนำเนี่ย มันจะได้ผลมากน้อยเพียงใดอยากให้เปิดใจทดสอบทดลองดูนะครับอยากเก่งต้องเรียนรู้และก็ฝึกฝนแล้วก็จะต้องฝึกฝนทั้งด้วยตัวเองแล้วก็ด้วยคนอื่นนะครับจะมาในรูปแบบไหนยังไงก็แล้วแต่ไม่มีใครเก่งได้ด้วยตัวเองหรอกครับทุกคนจะต้องอาศัยคนอื่นประคับประคองช่วยด้วยกันทั้งนั้นจะช่วยมากช่วยน้อยอันนั้นก็อยู่ที่พรสวรรค์ของแต่ละคนอยู่ที่ความตั้งใจของแต่ละคนอยู่ที่ระยะการฝึกฝนนะครับความถูกต้องในการฝึกฝนว่ามันเป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นไปหรือเปล่านะฮะโอเคครับขอให้โชคดีในการฝึกครับผู้สูงวัยทุกท่านสู้ๆครับ